suriya bungwiset YouTube Channel ช่องนี้มีหลากหลาย เหยี่ยวข่าว
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ชุดเฝ้าระวังไฟป่า ได้จับกุมผู้ที่ลักลอบเผาป่าได้หนึ่งคน และได้นำตัวผู้กระทำผิดไปส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรศรีสวัสดิ์ อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี ในวันเดียวกัน เจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษสำนักงานสนับสนุนการป้องกันและปราบปรามที่ 1 ภาคกลาง เจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์ป่าวังยาง เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ ตำบลหนองปรือ อำเภอหนองปรือ จังหวัดกาญจนบุรี เจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สนธิกำลังจับกุมผู้ที่ลักลอบตัดไม้ได้หนึ่งคน ของกลางและอุปกรณ์ที่ใช้ในการกระทำผิด ไม้คางสองท่อน ไม้สมอพิเภกหนึ่งท่อน เศษไม้ปลายไม้ของต้นคาง รถยนต์กระบะหนึ่งคัน เจ้าหน้าที่ได้ทำบันทึกตรวจยึดจับกุม ส่งพนักงานสอบสวน เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ส่วนของกลางและอุปกรณ์ที่ใช้ในการกระทำผิด ขออนุมัติพนักงานสอบสวนนำมาเก็บรักษาไว้ยังหน่วยพิทักษ์ป่าวังยาง ตามระเบียบข้อกฎหมายการเก็บรักษาของกลาง
ป่าคือสมบัติของคนไทยทั้งชาติ อย่าให้การดูแลรักษาป่าต้องเป็นหน้าที่ของคนกลุ่มเล็กๆ เพียงไม่กี่คน หัวหน้าวิเชียร ชินวงศ์